สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเกี่ยวกับมุมมองวรรณการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับโทษของมิจฉาทิฏฐินะครับหรือความเห็นผิดนะครับพึงระมัดระวังนะครับในการเผยแผ่ความเห็นผิดนะครับในพุทธศาสนานะเป็นอย่างไรนะครับจะมาชวนพูดคุยกันนะต่อจาก2คลิปที่แล้วนะครับ2คลิปที่แล้วนะครับก็คือมีคลิปแรกที่ผมพูดถึงนะเรื่องของการ เวียนว่ายตายเกิดนะเรื่องของการ เกิดใหม่นะซึ่งได้พูดเอาไว้นะครับว่าการกลับชาติมาเกิดเนี่ยนะอะไรกลับชาติมาเกิดนะจะรู้และพิสูจน์ได้อย่างไรนะว่ามีการกลับชาติมาเกิดนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะที่ผมได้พูดไป นะถึงเรื่องราวนะว่าเราจะทราบได้อย่างไรนะพิสูจน์ได้อย่างไรนะครับว่าจะมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องเนี่ยนะครับสัมมาทิฏฐินะจากการบรรลุธรรมรู้ได้อย่างไรนะเกณฑ์ตัดสินคืออะไร ใครตัดสินผลการบรรลุธรรมนะครับและสำคัญอย่างไรนะครับแล้ววันนี้ก็จะมาที่คลิปนี้นะครับที่พูดถึงว่านะการปฏิบัติธรรม นะครับนะการปฏิบัติธรรมนี้นะสำคัญอย่างไรนะโทษของมิจฉาทิฏฐิ นะถ้าเราไม่ระมัดระวังในการเผยแผ่นะความเห็นผิดนะในพุทธศาสนานะเนื่องจากว่าเรายังไม่บรรลุธรรมนะเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เป็นอริยชนอย่างเงี้ยมันมีความอันตรายนะครับวันนี้จะมาชวนพูดคุยกันนะถึงประเด็นนี้นะครับ โดยที่ผมขออ้างนะครับหนังสือนะธรรมะนะที่ ผมนำมาอ้างถึงนะครับใน การที่จะพูดคุยสนทนาเนี่ยนะครับเพราะว่า เป็นหลักสำคัญนะถ้าเกิด เราไม่ใช้หลักนะของหนังสือนะธรรมะที่อ้างถึงนะไม่ใช้พระไตรปิฎกนะซึ่งเป็นตัวแทนนะซึ่งเป็นสิ่งแทนคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยอ้างถึงโอกาสนะครับที่เราจะผิดพลาดนะในการเผยแผ่มิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิดเนี่ยมีอยู่นะครับโดยเฉพาะผู้ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่นะยังไม่เป็นสัมมาทิฏฐิอย่างแท้จริง นะซึ่งเรียกว่าโลกุตระสัมมาทิฏฐิก็คือผู้นั้นจะต้องบรรลุธรรม นะได้ดวงตาเห็นธรรม นะสามารถละสังโยชน์3ประการได้เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่เป็นอริยชนที่สูงกว่าพระโสดาบันขึ้นไปพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ยอันนี้ก็ไม่มีอะไรสงสัยแต่ขั้นต่ำเนี่ยนะต้องบรรลุธรรมนะถึงขั้นพระโสดาบันนะครับจึงจะนะทำลายมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดไปได้นะครับอันนี้คือความสำคัญนะครับที่ผมมาพูดคุยให้ฟังกัน เอาละครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อนะจาก2คลิปที่แล้วนะซึ่งผมจะให้ความสำคัญนะครับว่า ถ้าเราเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วเนี่ยเราไปเผยแผ่คำสอนที่ผิดในพุทธศาสนา โดยที่เราใช้ความเห็นของเราเองนะซึ่งเรายังไม่ได้บรรลุธรรมนะยังไม่ได้เป็นอริยชนแม้แต่ขั้นต้นนะเป็นพระโสดาบันเนี่ยมีอันตรายอย่างมากนะครับเพราะมิจฉาทิฏฐิเนี่ย มันจะขวาง นะไม่ให้บุคคลประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยสามารถบรรลุมรรคผล นะเห็นนิพพานนะไปถึงนิพพานได้นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นหลายครั้งหลายหนเนี่ยผมจะต้องยึดโยงนะคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนของครูบาอาจารย์นะครับที่เป็นพระอรหันต์ก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีที่ผมให้ความเคารพเนี่ย จะต้องยึดโยงอยู่กับพระไตรปิฎกนะซึ่งเปรียบเสมือนแผนที่หลักที่สำคัญนะแม้แต่หนังสือธรรมะต่างๆนะที่ ครูบาอาจารย์นะท่านได้เขียนขึ้นมานะก็ต้องมีส่วนยึดโยงกับพระไตรปิฎกนะครับซึ่งเป็นแผนที่หลักแผนที่สำคัญนะของพุทธเถรวาทนะครับ นะจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับเอาละครับผมขอเริ่มนะใช้นะเนื้อหาในหนังสือพุทธธรรมนะครับของพระพรหมคุณาภรณ์นะครับมากล่าวถึงนะครับ หลักปฏิจจสมุปบาทนะแสดงความจริงของธรรมชาติให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายมีลักษณะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เรียกว่าไตรลักษณ์เป็นไปตามกระบวนการ แห่งเหตุปัจจัยนะไม่มีปัญหาในเรื่องที่ว่าสิ่งทั้งหลายมีหรือไม่มีจริงยั่งยืนหรือขาดสูญเป็นต้น แต่ผู้ไม่รู้ความหมายของหลักปฏิจจสมุปบาท มักเข้าใจไตรลักษณ์ผิดพลาดโดยเฉพาะหลักอนัตตานั้นมักได้ยินได้ฟังกันอย่างผิวเผินแล้วตีความเอาว่าอนัตตาหมายถึงไม่มีอะไรกลายเป็นนัตถิกวาทอันเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างร้ายแรงไปเสีย ผู้เข้าใจหลักปฏิจจสมุปบาทดีแล้วย่อมพ้นจากความเข้าใจผิดแบบต่างๆที่แตกแขนงออกมาจากทฤษฎีทั้งหลายข้างต้นนั้นเช่นความเชื่อว่าสิ่งทั้งหลายมีมูล การหรือเหตุต้นเขาเดิมสุด และความเข้าใจว่ามีสิ่งวิเศษนอกเหนือธรรมชาติเป็นต้น ดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ตัวอย่างพุทธพจน์นะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่น ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกเห็นปฏิจจสมุปบาทนี้และปฏิจจสมุปบันธรรม สิ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้นตามหลักปฏิจจสมุปบาทเหล่านี้ชัดเจนตามที่มันเป็น ด้วยสัมมาปัญญาแล้วเมื่อนั้นการที่อริยสาวกนั้นจะแล่นเข้าหาที่สุดข้างต้นว่าในอดีตเราได้เคยมีหรือไม่หนอ ในอดีตเราได้เป็นอะไรหนอ ในอดีตเราได้เป็นอย่างไรหนอ ในอดีตเราเป็นอะไรแล้วจึงได้มาเป็นอะไรหนอ หรือจะแล่นเข้าหาที่สุดข้างปลายในอนาคต เราจะมีหรือไม่หนอ ในอนาคตเราจะเป็นอะไรหนอ ในอนาคตเราจะเป็นอย่างไรหนอ ในอนาคตเราเป็นอะไรแล้วจะได้เป็นอะไรหนอ หรือแม้แต่จะเป็นผู้มีความสงสัยกาลปัจจุบันเป็นภายในณบัดนี้ว่าเรามีอยู่หรือไม่หนอ เราคืออะไรหนอ เราเป็นอย่างไรหนอ สัตว์นี้มาจากที่ไหนแล้วจักไปณที่ไหนอีก ดังนี้ย่อมเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะอะไร ก็เพราะว่าอริยสาวกได้เห็นปฏิจจสมุปบาทนี้ และปฏิจจสมุปบันธรรมเหล่านี้ชัดเจนแล้วตามที่มันเป็นด้วยสัมมาปัญญา โดยในนี้ผู้เห็นปฏิจจสมุปบาทจึงไม่สงสัยในปัญหาอภิปรัชญาต่างๆที่เรียกว่า อันตคาหิก ทิฏฐิ และจึงเป็นเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงนิ่งเสียไม่ตรัสตอบปัญหาเหล่านี้ในเมื่อใครก็ตามมาทูลถามโดยตรัสว่าเป็นอัพยากตปัญหาหรือปัญหาที่ไม่ทรงพยากรณ์ เพราะเมื่อเห็นปฏิจจสมุปบาทเข้าใจการที่สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามกระบวนการแห่งเหตุปัจจัยแล้ว ปัญหาเหล่านี้ย่อมกลายเป็นเรื่องเหลวไหลไป ขอยกตัวอย่างพุทธพจน์ที่แสดงเหตุผลในการไม่ตรัสตอบปัญหาเหล่านี้เช่น ท่านพระโคตมะผู้เจริญอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกปริพาชกผู้ถือลัทธิอื่นทั้งหลายเมื่อถูกทูลถามอย่างนี้ว่า 1. โลกเที่ยงยั่งยืนนิรันดรหรือ 2. โลกไม่เที่ยงหรือ 3. โลกมีที่สุดหรือ 4. โลกไม่มีที่สุดหรือ 5. ชีวะอันนั้นสรีระก็อันนั้นหรือ 6. ชีวะก็อย่างสรีระก็อย่างหรือ 7. สัตว์หลังจากตายแล้วมีอยู่หรือ 8. สัตว์หลังจากตายแล้วไม่มีหรือ 9. สัตว์หลังจากตายแล้วทั้งมีทั้งไม่มีหรือ 10. สัตว์หลังจากตายแล้วจะว่ามีอยู่ก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่หรือ จึงพยากรณ์ตอบว่าโลกเที่ยงบ้างโลกไม่เที่ยงบ้างเป็นต้นสัตว์หลังจากตายแล้วจะว่ามีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่บ้าง แต่อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านพระโคตมะผู้เจริญ เมื่อถูกทูลถามอย่างนั้นจึงไม่พยากรณ์ตอบไปว่าโลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยงเป็นต้น แน่ท่านวัจนะ เหล่าปริพาชกผู้ถือลัทธิอื่น ย่อมเข้าใจว่ารูปเป็นอัตตาบ้างว่าอัตตามีรูปบ้างว่ารูปอยู่ในอัตตาบ้างว่าอัตตาอยู่ในรูปบ้างเข้าใจว่าเวทนาสัญญาสังขารเป็นอัตตาบ้างเป็นต้น เข้าใจว่าวิญญาณเป็นอัตตาบ้างว่าอัตตามีวิญญาณบ้างว่าวิญญาณอยู่ในอัตตาบ้างว่าอัตตาอยู่ในวิญญาณบ้างเพราะฉะนั้นเหล่าปริพาชกผู้ถือลัทธิยืน เหล่านั้นเมื่อถูกถามอย่างนั้นจึงพยากรณ์ไปว่าโลกเที่ยงบ้างเป็นต้น ส่วนพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมไม่เข้าใจเอารูปเป็นอัตตาหรือว่าอัตตามีรูปหรือว่ารูปอยู่ในอัตตาหรือว่าอัตตาอยู่ในรูปเป็นต้น ว่าวิญญาณเป็นอัตตาหรือว่าอัตตามีวิญญาณหรือว่าวิญญาณอยู่ในอัตตาหรือว่าอัตตาอยู่ในวิญญาณเพราะฉะนั้นพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อถูกทูลถามอย่างนี้จึงไม่พยากรณ์ว่าโลกเที่ยงหรือว่าโลกไม่เที่ยงเป็นต้น ทฤษฎีหรือลัทธิที่ผิดซึ่งขัดแย้งต่อหลักปฏิจจสมุปบาทนี้ ยังมีอีกบางข้อที่เกี่ยวข้องเป็นพิเศษในแง่ของกรรมแต่จะงดไว้ไม่พูดถึงณที่นี้ก่อนพอได้ยกเรื่องกรรมไปอธิบายต่างหากอีกส่วนหนึ่งแล้วจึงจะได้นำไปรวมแสดงไว้ณที่นั้นนะครับเพราะนั้น สิ่งที่นะในตำรานะพุทธธรรมนะท่านได้บรรยายไว้ก็คือว่าระมัดระวังนะครับความเห็นผิดที่เรียกว่านัตถิกวาทนะครับเป็นอย่างไรนะเราจะมาพูดคุยกันนะครับ ความคิดเห็นนะที่เรียกว่านัตถิกวาทเนี่ยนะครับเป็นทัศนะนะครับของ ท่านอาชิตเกตกำพลนะครับทัศนะของอาชิต เกตนะกำพลนะครับตรงกับปรัชญาในยุคหลังคือวัตถุนิยมเป็นทัศนะที่ปฏิเสธว่าไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีชาติหน้าไม่มีบุญไม่มีบาปปฏิเสธกรรมดีกรรมชั่ว ปฏิเสธพิธีกรรมทางศาสนาว่าไร้ผลปฏิเสธความสมบูรณ์ทางจิตไม่มีใครทำดีไม่มีใครทำชั่วเพราะสัตว์ประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟจึงไม่มีสัตว์ใดๆคงมีแต่กลุ่มธาตุชาตินี้ของสัตว์สิ้นสุดลงที่การตายนะไม่มีอะไรเหลืออีกนะครับหลังจากตายนะครับธาตุทั้งหลายเหล่านั้นทำหน้าที่ผลิตวิญญาณขึ้นมานะเมื่อธาตุเหล่านั้นแยกจากกันสัตว์ก็สิ้นสุดกันแค่นั้นไม่มีความดีความชั่วไม่มี โลกหน้าชาติหน้าต่อไปอีกไม่มีสวรรค์หรือโลกทิพย์ที่ไหนอีกไม่มีพระเจ้าโลกนี้ดำรงอยู่ด้วยตัวเอง วิญญาณและเจตนาของสัตว์เกิดจากธาตุเช่นเดียวกับสุราที่เกิดจากการหมักดองเครื่องปรุงเมื่อทุกอย่างสิ้นสุดลงที่ความตายจึงไม่จำเป็นต้องทำบุญเพื่อเป็นเสบียงไปชาติหน้าทัศนะนี้ปฏิเสธคัมภีร์พระเวทอย่างรุนแรงเป็นทัศนะที่ชี้แนะว่าสัตว์จะแสวงหาความสุขแก่ตนด้วยวิธีใดๆก็ได้ไม่ต้องทำสิ่งที่เคยเชื่อกันมาว่าจะอำนวยความสุขในชาติหน้าเพราะวิญญาณคือร่างกายที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับพระพุทธศาสนาเรียกทัศนะนี้ว่านัตถิกวาทนะแปลว่ากล่าวว่าไม่มีสัตว์บุคคลนั่นเองนะครับ มันสิ่งนี้นะครับผมยังเล่าสู่กันฟังว่าระวังนะฮะการเผยแผ่ว่า ตายแล้วไม่เกิดอีกนะหรือว่าตายแล้วเกิดอีกนะเพราะฉะนั้นในศาสนาพุทธเนี่ย ผู้ที่จะตอบคำถามนี้ได้ชัดเจนต้องเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิอย่างถูกต้องชัดเจนแล้วเท่านั้นก็คือนับตั้งแต่ขั้นต่ำคือผู้ที่บรรลุธรรมนะเป็นพระโสดาบันขึ้นไปแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งคำถามนี้ผมเคยมีโอกาสนะครับไปกราบนะสอบถามครูบาอาจารย์ที่วัดป่าบ้านตาด ซึ่งผมมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมนะที่วัดอยู่9วันนะครับ ก็ไปกราบนมัสการนะครับหลวงปู่นะหลังจากที่ รับน้ำปานะนะครับหลวงปู่ที่ผมให้ความเคารพนับถือนะท่านมีนามว่า หลวงปู่ปัญญานะครับปัญญาวัฒโธนะท่านเป็นพระฝรั่งนะท่านมาบวช นะผมก็มีโอกาสสนทนาธรรมกับท่านเพราะผมสงสัยนะว่าเอ๊ะถ้าคนเราตายแล้วเนี่ยขันธ์ห้ามันดับหมด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยดับหมด แล้วอะไรมันจะไปเกิด นะมันจะไปเกิดได้อย่างไรนะในเมื่อ รูปก็ดับ นะเวทนาก็ดับสัญญาก็ดับสังขารก็ดับวิญญาณก็ดับดับหมดเลยนะแล้วอะไรจะไปเกิดอีกนะ ท่านก็ตอบผมว่า จริงๆแล้วเนี่ยใน ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะครับนะ คำว่าวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะเมื่อคนเรานะตายแล้วถ้ามันยังมีเชื้อของเหตุอยู่นะมันจะสืบต่อเขาเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณจิตนะมันไม่ได้สูญไปนะครับดังนั้นถ้าคนเรายังไม่สิ้นอวิชชาเนี่ยมันไม่สูญนะฮะอย่าไปคิดว่าคนเราเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเหมือนเครื่องยนต์กลไกที่ประกอบกันขึ้นมานะแล้วก็มีวิญญาณนะพอร่างกายแตกแยกไปวิญญาณก็หายไปไม่ใช่นะฮะ หลักของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันยังมีเชื้ออวิชชามันก็จะสืบต่อไป ให้มีภพชาตินั่นเองอันนี้คือระมัดระวังอันตรายนะครับมันเมื่อคนเราร่างกายแตกดับนะถ้ามันยังมีเชื้ออวิชชาคือเรายังไม่เป็นพระอรหันต์นะแม้แต่เป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นนะเป็นพระโสดาบันเนี่ยก็ยังมีเชื้อแห่งการเกิดอยู่นะก็จะสืบต่อในปฏิสนธิวิญญาณจิตนั่นเองนะครับนี่คือความสำคัญนะของการรู้แจ้งเห็นจริงในพุทธศาสนานะครับจะต้อง รู้ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเท่านั้นนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ